สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Easy bio by P'Mook ค่ะ วันนี้นะคะพี่มุกจะมาสอนเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ พี่จะบอกก่อนนะคะว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยจะมีอวัยวะใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อวัยวะแรกค่ะ แน่นอนเมื่อเรากินอาหารเข้าไปเราก็จะต้องกินผ่านปากค่ะ พอเรากินอาหารผ่านปากนะคะ อาหารก็จะเคลื่อนที่มาผ่านหลอดอาหาร แต่ก่อนจะผ่านหลอดอาหารจะผ่านคอหอยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นท่อยาวมาแบบนี้นะคะ จะเป็นหลอดอาหาร และเมื่อเคลื่อนที่มาหลอดอาหารนะคะ ก็จะมายังกระเพาะอาหารค่ะ แล้วก็ไปต่อที่ลำไส้เล็กค่ะ นี่ตรงนี้นะคะที่เป็นตรงนี้เนี่ย คือลำไส้เล็กหมดเลย ที่อยู่ภายนี้ เป็นลำไส้เล็ก และตรงบริเวณนี้นะคะ คือลำไส้ใหญ่ และยังมีตรงนี้สีเขียวๆนี้ค่ะ คือถุงน้ำดี ส่วนสีแดงนี้นะคะก็คือตับค่ะ และยังมีอีกอวัยวะหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะคือ ตับอ่อน นี่ก็จะเป็นหลักๆที่เกี่ยวข้องนะคะอวัยวะหลักๆที่เกี่ยวข้อง พี่ก็จะพูดต่อไปนะคะพี่จะพูดถึงว่าแต่ละอวัยวะเนี่ยมีหน้าที่และความเกี่ยวข้องยังไงกับระบบย่อยอาหารค่ะ เราจะเริ่มจากปากนะคะ เริ่มจากปากก่อน ปาก นี่คือส่วนแรกเลยที่ว่าพออาหารเข้ามาจะเกิดการย่อยนะคะ ในปากอะค่ะ มันจะประกอบไปด้วยฟันและลิ้น ลิ้นนะคะ หรือเรียกอย่างว่าทองกรุนี่ ฟันนะคะ ในปากค่ะจะเกิดการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี ฟันจะทำให้เกิดการย่อยเชิงกล เพราะว่าจะเกิดอะไรคะ เนื่องจากการที่มีการบดเคี้ยว ให้แบบว่าอาหารนะคะ มันมีขนาดที่เล็กลง ส่วนลิ้นนะคะ จะมีหน้าที่ในการคลุกเคล้า คลุกเคล้าอะไร คลุกเคล้าน้ำลายกับอาหารให้เข้ากัน กับอาหาร เหตุผลที่เราต้องคลุกเคล้าน้ำลายกับอาหาร เพราะว่าน้ำลายอะค่ะ มันเป็นเอนไซม์เนาะ เอนไซม์ ซึ่งในน้ำลายอะค่ะ มันจะมีเอนไซม์อะไมเลส ไลเปส โอเค ซึ่งไออะไมเลสอะค่ะ จะมีหน้าที่ในการย่อยคาร์โบไฮเดรต ย่อยแป้ง ย่อยพวกแป้งคาร์โบไฮเดรต ให้มีขนาดเล็กลง ไลเปสจะย่อยไขมัน ซึ่งมันแบบเป็นการย่อยนิดนึงนะคะ ให้มันแบบว่านิดนึงนิดนึง พอมาที่ปากแล้วค่ะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปยังหลอดอาหาร ก็คือตรงนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้มันคือหลอดอาหารนะคะ หลอดอาหาร หรือ esophagus ในหลอดอาหารนะคะ ก็เกิดการย่อยเหมือนกัน เป็นย่อยเชิงกล ที่เกิดจากการย่อยเชิงกลนะคะ เพราะว่าเวลาอาหารนะคะจะเคลื่อนที่ สมมติว่าอาหารปกติมันอย่างนี้ใช่ไหม ส่วนนี้คือ อันนี้คือหลอดอาหาร พอมันมีอาหารเข้ามาค่ะ เงี้ย อาหารเข้ามาปุ๊บอะ มันก็จะเกิดการบีบตัว เหมือนแบบบีบให้แบบว่าให้อันเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปได้ เคลื่อนที่ไปได้ บีบให้มันเคลื่อนที่มา บีบให้มันเคลื่อนที่มา เพื่อลงไปยังกระเพาะอาหารใช่ไหมล่ะ ซึ่งเกิดการตอนที่มันเกิดการบีบตัวตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เกิดการย่อยเชิงกล ทำให้ขนาดของอาหารนะคะ มันเล็กลง เล็กลง ก็เลยเกิดการย่อยเชิงกล ถามว่ามีการย่อยเชิงเคมีเกิดขึ้นได้ไหม คือโดยจริงๆแล้ว หลอดอาหารมันไม่ได้เป็นส่วนที่ทำให้เกิดการย่อยเชิงเคมี แต่ถ้า คือจากปากอะค่ะ มันมีเอนไซม์ใช่ไหมล่ะ และเอนไซม์ตรงนั้นอะพอมันรวมอยู่นั้น พอเรากลืนอาหารเข้ามาค่ะ ไปยังหลอดอาหารเนี่ย เอนไซม์ตรงนั้นมันก็ลงมาด้วย หมายความว่าในขณะที่มันย่อยเชิงเคมี มันก็ ในขณะที่การย่อยเชิงกล มันก็อาจจะเกิดการย่อยเชิงเคมี เพราะว่าน้ำลายหรือว่าเอนไซม์ที่มาพร้อมกับอาหารก็ยังย่อยอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน นั่นแหละ มันก็เลยแต่หลักๆแล้วเนี่ย มันมีหน้าที่ในการย่อยเชิงกล แล้วก็ลำเลียงอาหารไปยังกระเพาะอาหารนั่นเอง อันนี้คือหน้าที่หลักๆของมัน ไปกระเพาะอาหาร ทีนี้เนี่ย มาที่กระเพาะอาหาร หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งไอกระเพาะอาหารเนี้ย เราก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระเพาะอาหาร ส่วนนี้คือกระเพาะอาหารนะ อันนี้คือหลอดอาหาร มาถึงตรงกระเพาะอาหารปุ๊บ ไอกระเพาะอาหารเนี้ยค่ะ มันเรียกอย่างหนึ่งว่า stomach ก็คือเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันเนาะ มันก็จะเป็น stomach stomach ในกระเพาะอาหารนะคะ จะมีการผลิตเอนไซม์ ซึ่งไอผลิตเอนไซม์เนี่ยมันก็จะมีเปปซิโนเจน เพปซิโนเจน กับเรนนิน ไอเปปซิโนเจนนะคะ แล้วก็มีอะไร แล้วก็กรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรคลอริก 3อย่างนี้นะคะจะอยู่ในกระเพาะอาหาร แน่นอนว่าเปปซิโนเจนอ่ะมันคืออยู่ในสภาวะที่ ไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วไอ้กรดไฮโดรคลอริกเนี้ยมันก็จะทำให้เปปซิโนเจนกลายเป็นเปปซิน ทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนเปปไทด์ ย่อยโปรตีนเปปไทด์ให้กลายเป็นสายเปปไทด์ แล้วก็เรนินจะเป็นการย่อยโปรตีนในนม โปรตีนในนม แปลว่าอะไร แปลว่าในกระเพาะอาหารนะคะจะย่อยเฉพาะแค่โปรตีนเลย มันจะย่อยแค่ย่อยโปรตีนอย่างเดียวเลย ให้มีขนาดที่เล็กลงนี้ จะมีแค่ แล้วก็ถามว่าแน่นอน ไอกระเพาะอาหารเนี้ยมันก็ต้องทำไมผนังมันก็ต้องทำไม มันก็ต้องหนา เพราะว่าในนี้เนี่ยมันเป็นกรดเนาะ อ่ะกระเพาะอาหารเป็นกรดนะคะ ภายในเนี่ยก็ต้องเป็นกรดน้ำย่อย เป็นกรด ทีนี้เนี่ยพี่ก็จะพูดต่อว่า แล้วไอเนี่ยล่ะ ไอตับเนี่ยมันเกี่ยวยังไง ไอถุงน้ำดีมันเกี่ยวยังไง ไอตับอ่อนเนี่ยมันเกี่ยวยังไง ทำไมมันไม่ใช่แค่กระเพาะอาหารหรอ กระเพาะอาหารมันไม่ได้ย่อยอย่างเดียวหรอ ใช่ค่ะ ตับนะคะจะมีหน้าที่ในการ ผลิตน้ำดี ตับ มีหน้าที่ในการผลิตน้ำดีนะคะ ผลิตน้ำดี ไอ้น้ำดีเนี่ยมันจะคือทำให้ไขมันนะคะ แตกตัว เพื่อย่อยต่อไปนั่นเอง และถามว่าไอ้ตับเนี่ยมันผลิตน้ำดีแล้วอ่ะ มันเอาไปเก็บไหน แน่นอนมันก็ต้องเก็บที่ ถุงน้ำดี หรือก็คือ gallbladder นี่ มันก็จะเป็นไขมันตัวไปเก็บที่ถุงน้ำดี แล้วถุงน้ำดีเนี่ยมันก็จะทำไม พอมันถึงการย่อย มันจะไปปล่อยที่ไหน มันก็จะไปปล่อยที่ลำไส้เล็ก นั่นเอง แล้วเราก็จะพูดต่อว่า ตับอ่อนคืออะไร ตับอ่อน มีตับแล้ว มีตับอ่อน มีถุงน้ำดี ตับอ่อนนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า pancreas มันมีหน้าที่อะไร แน่นอนว่ามันมีหน้าที่ในการผลิต สำคัญในการย่อยอาหารก็คือ ไลเปส กับโปรตีเอส แล้วก็อะไมเลส อันนี้คือสร้างในตับอ่อน จากนั้นนะคะ มันก็จะทำไมส่งไปยังไปรวมกันในที่ ลำไส้เล็กนะคะ ซึ่งไอไลเปสเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการย่อยไขมัน ไลเปสย่อยไขมัน พบที่ไหนบ้าง คุณไหมไลเปสพบที่ปาก เหมือนกัน นี่ แล้วก็พบกันที่ ตับอ่อนอีก เช่นกัน โปรตีเอสแน่นอน โปรตีเอสก็ย่อยโปรตีน ให้มีขนาดเล็กลงเนาะ แล้วก็อะไมเลสก็คือย่อยแป้งนั่นแหละ แล้วก็พบกันมาแล้ว นี่ จากตรงนี้ พบในปากเหมือนกันเลยอะไมเลสย่อยคาร์โบไฮเดรตย่อยแป้ง ทีนี้เนี่ยเราก็จะพูดที่เรารู้จักกันแน่นอนก็คือ ลำไส้เล็ก ไอ้ลำไส้เล็กอะค่ะ มันก็จะแบ่งออกเป็นส่วนต้น ส่วนกลาง ส่วนปลายอีกเนาะ ส่วนต้นก็คือดูโอดินัมนะคะ มันก็คือลำไส้เล็กส่วนต้น คือดูโอดินัม ดูโอดินัมจำ ส่วนต้น เจจูนัมคือส่วนกลาง แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือ ileum นะคะ ก็คือส่วนปลาย ในการที่มาลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ จะเป็นช่วงระยะที่ทำไม เกิดการย่อยมากที่สุดนะ คือถ้าให้เลือกระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะมีการเกิดการย่อยมากกว่ากระเพาะอาหาร เพราะอะไร เพราะว่าลำไส้เล็กอะค่ะ หรือก็คือ small intestine นะคะ มันจะแบ่งออกเป็นอะไร อย่างแรกเลยเราจะพูดถึง duodenum duodenum โอ๊ยเขียนผิด duodenum duodenum อะค่ะ มันจะมีหน้าที่ในการย่อย ส่วนเนี้ยจะเกิดการย่อย เพราะอะไร เพราะว่าลำไส้เล็กมีการผลิตเอนไซม์เอง คืออะไรบ้าง มันก็จะมีมอลเตส มีซูเครส มอลเตส แล้วก็แลคเตส ซูเครสย่อยอะไร ซูเครสย่อยซูโครส มอลเตสย่อยมอลโตส แลคโตส อุ้ย เขียนผิด มันจะผลิตแลคเตสนะคะ ย่อยอะไร ย่อยแลคโตส คำถามคือย่อยออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้อะไร ซูโครส ย่อยออกมาแล้วจะได้เป็นกลูโคสบวกฟรักโตส ถ้าเป็นมอลโตสย่อยออกมาแล้วจะได้เป็นกลูโคสบวกกลูโคส ก็คือกลูโคส2โมเลกุล แล้วแลคโตสนะคะย่อยออกมาแล้วก็จะได้เป็นกลูโคสกับกาแลคโตส นี่ก็จะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แต่เนี้ยจะเป็นน้ำตาล2โมเลกุล ทีนี้เนี่ยมันยังไม่หมดค่ะ มันยังมีอีก ผลิตเอนไซม์อะไรอีก มันยังผลิตไดเปปทิเดสกับอะมิโนเพปทิเดส ไดเพปทิเดสนะคะ จะเป็นย่อยไดเพปไทด์ ย่อยไดเพปไทด์ อันนี้นะคะจะเป็นการย่อย ตัดสายเพปไทด์ด้านปลายหมู่อะมิโนนะคะ เป็นการตัดสายเพปไทด์ด้านปลายหมู่อะมิโนเอาง่ายก็คือทั้งสองอย่างนี้ค่ะ ย่อยมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นอะมิโนกรดอะมิโนอิสระกรดอะมิโน อิสระ ไม่ใช่แค่นี้ ในดูโอดินัมนะคะ ยังเกิดการย่อยไขมัน ถามว่าย่อยไขมันได้ยังไง เพราะว่ามันได้รับ น้ำดีจากถุงน้ำดี จากถุงน้ำดี ซึ่งไอ้น้ำดีอะค่ะ มันไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยนะ แต่มันทำหน้าที่ในการให้ไขมัน แตกตัว ทีนี้เนี่ยมันยังได้รับ ไลเปส จาก ตับอ่อน ซึ่งทำไลเปสมีหน้าที่อะไรคะ ย่อยไขมัน ซึ่งไอ้ที่มันเอาไขมันที่เรามาย่อยก็คือไขมันที่แตกตัว เอามาย่อยนั่นเอง โอเค นี่นะคะก็จะเป็นส่วนของดูโอดีนัมในดูโอดีนัมมันก็จะเป็นส่วนที่มีเกิดการย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมามันก็จะมีอะไรอีก มันก็จะมี ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็น ต่อมานะคะจะเป็นลำไส้เล็กส่วนกลาง ลำไส้เล็กส่วนกลางหรือเรียกว่า เจจูนัมนะคะ ลำไส้เล็กส่วนกลางอะค่ะจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตร เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการย่อยอาหารในกระบวนการย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมอาหาร เพราะว่าส่วนนี้นะคะจะเกิดการดูดซึมเป็นหลักเลย ในส่วนกลางจะเกิดการดูดซึม สารอาหารเป็นหลัก นี่ โดยมันจะในผนังลำไส้อะค่ะ สมมตินี่คือผนังลำไส้เนาะ ผนังลำไส้เล็ก ผนังลำไส้เล็ก มันจะมีส่วนที่ยื่นออกมา ลักษณะคล้ายนิ้ว นี่มันจะเป็นยื่นออกมาอย่างนี้ ยื่นออกมา ยื่นออกมา ไอ้ส่วนนี้ค่ะที่มันยื่นออกมาเนี่ย มันเรียกว่าวิลไล วิลไล มันมีหน้าที่อะไรแน่นอน มันก็ต้องมีหน้าที่ในการ ดูดซึมสารอาหาร เพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมสารอาหารนั่นเองค่ะ มันก็จะมีเยอะมากเลยในส่วนของแบบ ใน ลำไส้เล็กส่วนกลางจะมีส่วนนี้ยื่นขึ้นมา และลำไส้เล็กส่วนกลางเนี่ยมันก็จะ มีการ ลำไส้เล็กส่วนกลางจะทำให้จะมีสีแดงเข้ม เพราะว่า มีหลอดเลือดเนี่ยไปเลี้ยงจำนวนมาก คือมันมีหลอดเลือดเลี้ยงในลำไส้เล็กส่วนกลางเนี่ยมาก ทำให้แบบว่าลำไส้เล็กส่วนกลางเนี่ยมันจะมีสีแดงเข้ม แล้ววิไลนะคะก็คือดูดซึมสารอาหารนั่นเอง แล้วหลักมันก็มีแค่นี้ ดูดซึมสารอาหาร ดูดซึมโมเลกุลที่มีขนาดเล็กเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ สู่กระแสเลือด นั่นเอง แล้วก็ลำไส้เล็กส่วนปลาย ลำไส้เล็กส่วนปลาย ลำไส้เล็กส่วนปลายนะคะ ลำไส้เล็กส่วนปลายหรือเรียกว่าไอเลียม เป็นส่วนสุดท้ายของลำไส้เล็กทำหน้าที่หลักในการดูดซึมวิตามิน คือมันจะดูดซึมพวกวิตามิน ต่างๆ เกลือ น้ำดีที่ยังไม่ถูกแบบว่ายังไม่ถูกดูดซับก่อนหน้า ยังเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบเป็นส่วนแบบเป็นตัวเก็บอะคือนี้ดูดไปแล้วใช่ไหมอันนี้ดูดแล้วลำไส้เล็กส่วนกลางเนี่ยดูดไปแล้ว แล้วเนี่ยมันก็มาเก็บอีกทีนึงว่าอะไรที่ไม่ได้ดูดมันก็ดูดกลับเข้าไปในส่วนที่แบบว่ายังใช้ได้ในส่วนที่เป็นของดี แล้วก็มันอะ จะมีในการแบบว่าลำเลียงไปยัง มันจะลำเลียงพวกสิ่งที่ไม่สำคัญพวกกากอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยไปยัง ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ส่วนต้น นี่แล้วจะไปทำไมไปยังลำไส้ใหญ่ส่วนต้น วิตามินที่มันจะนี้ก็จะเป็นวิตามิน B วิตามิน B12 นะคะ ทำการดูดซึมพวกวิตามิน B12 ที่เราก็จะพูดถึง ลำไส้ใหญ่ต่อเพราะตอนนี้ก็คือลำไส้อะง่ายๆเนาะลำไส้เล็กประกอบไปด้วย3ส่วนคือลำไส้เล็กส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลายลำไส้เล็กส่วนต้นเรียกว่าดูโอดีนัมลำไส้เล็กส่วนกลางเรียกว่าเจจูนัมแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนปลายเรียกว่าไอเลมนะคะ ลำไส้เล็กส่วนต้นจะเกิดการย่อยอาหารมากที่สุดคือย่อย มากกว่ากระเพาะอาหารอีกเพราะว่ากระเพาะอาหารย่อยแค่โปรตีนนั่นเอง จะมีการสร้างเอนไซม์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ทั้งหมด5ประเภทด้วยกันก็คือมอลเตสซูเครสแล้วก็แลคเตสและยังมีสร้างอะไรคะไดเพปทิเดสและอะมิโนเพปทิเดสอีกมันเป็นการย่อยโปรตีนสารโปรตีนเพปไทด์ให้มันมี เป็นกรดอะมิโนอิสระกรดอะมิโนอิสระนะคะแล้วก็ซูเครสก็ย่อยซูโครสมอลเตสก็ย่อยมอลโตสแลคเตสก็ย่อยกาแลคโตสซึ่งที่ออกมาค่ะก็จะเป็นตามนี้เลยซูเครสที่ออกมาได้เป็นกลูโคสบวกฟรักโตสมอลเตสที่ออกมาได้เป็นกลูโคส2โมเลกุลแลคเตสที่ออกมาได้เป็นกลูโคสและก็กาแลคโตสนะคะ แล้วก็ยังได้รับเอนไซม์จาก ตับอ่อนและถุงน้ำดี ตับอ่อน พอมันได้จากตับอ่อนนะคะมันย่อยไขมันถามว่าย่อยออกมาแล้วเนี่ยไขมันอ่ะมันออกมาเป็นอะไรมันก็จะออกมาเป็น กรด ไขมันหรือกลีเซอรอลนะคะ นี่พอมันแยกมาแล้วก็จะได้2ตัวนี้แล้วก็ทำไมดูดซึมกับ ดูดซึมไปใช้นั่นเอง ทีนี้พี่ก็จะมาพูดถึงลำไส้ส่วนกลางอันนี้พี่สรุปให้ลำไส้ส่วนกลางมันก็เป็นส่วนที่ดูดซึมมากที่สุดในการดูดซึมสารอาหารดูดซึมอะไรก็ตามที่จำเป็นต่อร่างกายแล้วก็ลำไส้ส่วนปลายนะคะมันก็จะเป็นส่วนที่ดูดซึมวิตามิน B12 พวกเกลือน้ำดีที่ยังไม่ได้ดูดซึมทั้งหมดจากลำไส้เล็กส่วนกลางนะคะและยังเป็นส่วนที่ลำเลียงสารพวกกากอาหารที่ไม่จำเป็นไปยังลำไส้ใหญ่ส่วนต้นอีกด้วยค่ะ ลำไส้เล็กยาวสุดเลย ลำไส้เล็กยาวมาก ยาวอยู่แบบประมาณอยู่ที่ 3 ถึง 7 เมตร แต่ส่วนใหญ่อะค่ะจะพบ 6 ถึง 7 เมตรนั่นมานะคะพี่จะพูดถึงลำไส้ใหญ่หรือก็คือโคลอน โคลอนอะแน่นอนลำไส้เล็กมีส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลายลำไส้ใหญ่ก็มีส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลายเหมือนกัน แต่หน้าที่หลักๆพี่จะพูดถึงหน้าที่หลักๆนะคะ ก็คือ ดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกาย กลับเข้าสู่กระแสเลือดนั่นเอง และมันก็ยังมีหน้าที่ในการขับถ่ายอุจจาระ คือในที่นี้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปยังทวารหนักอ่ะอันนี้คือทวารหนัก คือมันจะเป็นแบบว่าส่วนที่เชื่อมกันระหว่างลำไส้เล็กกับทวารหนักเนาะ มันจะเป็นการแบบว่านำเคลื่อนกากอาหารนะคะ พวกกากใยอาหาร ไปยังทวารหนัก นี่ คือในอุจจาระของเราอะค่ะ อุจจาระ จะมีแบคทีเรียเยอะมาก มีการสังเคราะห์วิตามิน เช่น วิตามินเค วิตามิน B รวม นั่นแหละ เอาง่ายๆหลักๆมันก็คือดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกาย เคลื่อนพวกกากใยอาหารไปยังทวารหนัก แล้วก็สังเคราะห์วิตามิน พวกวิตามินเค วิตามิน B รวม อะไรแบบนี้ มีการขับแก๊ส ทำให้เกิดแก๊ส เพราะว่าแบบย่อยสลายแบคทีเรีย กระบวนการย่อยสลายโดยแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่อะค่ะ มันจะเกิดแก๊สด้วยเหมือนกัน ก็คือเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นที่เราเรียกกันก็คืออะไร ก็คือตด เกิดตดเกิดขี้ <laughs> เกิดตด นั่นแหละ หลักๆมันก็มีแค่นี้อะ แล้วก็ที่น้องๆควรไปอ่านจริงๆ ก็คือน้องๆต้องไปอ่านอะไร น้องๆก็ต้องไปดูกระเพาะอาหารกับ อ่ะ พี่จะเก็งให้นะคะว่าออกบ่อยๆ ก็จะต้องเป็นพวกกระเพาะอาหาร ว่าแบบมันย่อยอะไรบ้าง ลำไส้เล็กส่วนไหนมีการย่อย ลำไส้เล็กส่วนไหนเกิดการย่อย ไหนย่อย ไหนดูดซึม ส่วนไหนทำอะไร และไอ้กระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กเนี่ย อะไรมีการย่อยมากที่สุด ย่อยมากสุด อันนี้น้องก็ต้องไปดู ซึ่งก็คือลำไส้เล็กจะเกิดการย่อยมากที่สุดนั่นเอง แล้วก็อะไรอีก แล้วก็หลอดอาหาร ที่พี่เคยเจอนะ ก็อาจจะถามว่าหลอดอาหารเนี่ยมีการย่อยเชิงกลหรือเคมีหรือไม่ อันนี้น้องก็ต้องไปพิจารณาดูว่าที่เขาบอกมาว่าไอ้ย่อยเชิงกลเชิงเคมีของเขาอะคือหมายถึงว่าหน้าที่ของหลอดอาหารอะมันเกิดอะไรบ้าง คือถ้าโจทย์มันให้ choice มาแบบ choice ข้อหนึ่งบอกว่าเนี่ยเมื่ออาหารที่แบบเกิดหลังจากเข้าไปในปากแล้ว แบบว่ามันคลุกเข้ากับเอนไซม์แล้วก็เคลื่อนมายังหลอดอาหารเนี่ย หลอดอาหารจะมีหน้าที่ในการย่อยเชิงเคมีหรือไม่ อันเนี้ยก็ต้องตอบว่าไม่ แต่ถ้าบอกว่าอาจจะเกิดการย่อยเชิงเคมีในหลอดอาหารได้ เพราะอะไร อันเนี้ยน้องก็ต้องไปดูเองให้ดี บางทีโจทย์มันอาจจะหลอกมาก็ได้ อย่างที่พี่บอกว่าแบบหลอดอาหารอ่ะมันย่อยแค่เชิงกลใช่ไหม แต่มันก็อาจจะเกิดย่อยเชิงเคมีได้ เพราะว่ามีเอนไซม์จากน้ำลายนั่นเอง ทีนี้เนี่ยมันอาจจะถามว่าแบบบริเวณนี้เกิดการย่อยเชิงเคมีหรือไม่ อะไรแบบนี้ แล้วก็จะถามว่าแบบตับผลิตอะไร ตับอ่อนผลิตอะไร ถุงน้ำดี มีหน้าที่อะไร อะไรประมาณนี้ อันนี้คือที่ออกหลักๆนะ คือระบบย่อยอาหารมันไม่มีอะไรมากหรอก น้องอาจจะต้องจำว่าเอนไซม์แต่ละอันอ่ะมันออกอะไรบ้าง แบบเอนไซม์ของแบบที่แต่ละอันผลิตอ่ะมันออกผลิตอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้าง อะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าน้องจำได้พี่ว่ามันก็ไม่ยาก ในของเรื่องนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า เออ อันนี้เนี่ย อย่างเช่น อะไรผลิตมอลเตส อะไรผลิตซูเครส อะไรผลิตกาแลคเตส แต่น้องก็ต้องไปดูอีกว่ามันย่อยออกมาแล้วเนี่ย มันได้อะไร อะไรที่ได้น้ำตาล2โมเลกุล น้ำตาลกลูโคส2โมเลกุล อะไรได้ทั้งกลูโคสทั้งฟรักโตส น้องก็ต้องไปดูให้ดี อันนี้คือที่ออกบ่อยๆเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าก็ขอให้น้องๆโชคดีในการสอบเข้าม.4 นะคะ ขอให้น้องๆทำได้ ขอให้น้องแบบว่า เออ ฉันทั้งตั้งใจอะไรแล้วก็ให้ได้หวังอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ถ้าน้องๆตั้งใจอ่านอะมันก็มีโอกาสที่จะได้แล้วก็ติดอะสูงมาก แค่น้องๆตั้งใจในวิชาชีวะพี่คิดว่ามันก็คงจะต้องเป็นความเข้าใจแล้วก็ความจำเป็นหลักเนาะ ถ้าน้องเข้าใจน้องจำได้ น้องก็จะทำได้ พี่ก็ขอให้น้องๆโชคดีเนาะ แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน ผิดอะไรตรงไหนก็อยากให้น้องหาข้อมูลเพิ่ม เพราะว่าในส่วนหลักๆอ่ะเขาก็จะลึกหน่อย ก็อาจจะเป็นแบบว่า เออ มันก็ต้องวิเคราะห์นิดนึงว่า ส่วนนี้คืออะไรอะเขาอาจจะถามว่าแบบ เนี่ยอาหารมันเข้ามา อาหารอ่ะ มันเข้ามาอย่างส่วนนี้แหละ แล้วมันก็ไปตรงนี้ต่อ แล้วมันไปไหนต่อ มันไปยังไงต่อ น้องอาจจะต้องไปจำเอาว่าแบบ เออ มันมาหลอดอาหารแล้วไปกระเพาะอาหาร ไปกระเพาะอาหารแล้วไปลำไส้เล็ก ไปลำไส้เล็กแล้วไปลำไส้ใหญ่ ไปลำไส้ใหญ่แล้วไปอะไร ไปทวารหนัก เนี่ย เราต้องรู้ลำดับการของการเดินทางของอาหารกว่าจะไปเป็นอุจจาระของเรา หรือว่าเป็นปัสสาวะของเรา มันเป็นผ่านอะไรมาบ้าง ก็วันนี้ก็พี่ก็อาจจะเป็นคลิปที่พี่ทำคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับอันนี้ ขอให้น้องๆโชคดีนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย